สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผม กูไม่รู้จะถ่ายทำไม ไอ้เหี้ย โง่เหมือนกัน ท่อขาด เย็ดเป็ด ท่อขาดแว่นร่วงด้วย แว่นร่วงอยู่กลางถนนไม่รู้รถทับป่ะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ปลายท่อไม่มีแล้วปลายท่อกูหายไปไหน <laughs> ปลายท่อกูหายไปไหน <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังเดี๋ยวก่อนแว่นหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยแว่นหลุดแล้วแว่นกูอยู่ไหน ปลายท่อก็กระเด็นร่วงไปแล้ว <laughs> เฮ้ยกูเจอปลายท่อไอ้สัส ใช่ปะ ใช่ดิเย็ดเป็ดกูเจอปลายท่อ เดี๋ยวไอ้เหี้ยต้องหาแว่นว่ะ แย่สแปดท่อขาด ไอ้เหี้ย อีแผงเอ้ย ปลายท่ออยู่นี่แต่แว่นอยู่ไหน ต้องหาแว่นก่อนไหม แว่นร่วงไปแล้ว รถอย่างดัง ไอ้สัตว์ สัตว์เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ๋อไฟหลังขาดด้วยเว้ย เจอแล้วนี่